โอ้ไอ้เหี้ยมา format วิมา format เดียวกันเลยอะ format ไอเดมาเซียชาโดว์ไออะ เอ้ยสวยมือสวยมากมือสวยมาก มือดีมากเลยอะ ปล่อย อะ มือสายมือขึ้นคาริต้ามือ คือพี่อยากจะบอกว่าที่พี่เล่นที่พี่เลือกเล็กไอ้ลูเซียคาริสต้ามาเพราะว่าคาริสต้ามันแค้นวีเอโก้แล้วพี่จะเอาคาริสต้ามาแก้แค้นวีเอโก้เอง ไอ้เหี้ยมือสวยมาก มือสวยมาก เทิร์นแรกนก เทิร์นแรกนกเทิร์นสอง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 แบนเนอร์ เทิร์นสองแบนเนอร์ไป
I've got your back.
ตูม อ่ะ ไป
The steel is yours.
ลุกแรงลุกแรงไปทางโค้งเฮ้ยมือสวย ไปห้าหน่วยเร็วเร็วเลย ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
They will burn like we did.
จังหวะนี้ลงอะไรดีวะคาริสตาหรือเซน่าดี เออว่ะ
We shall pierce their treasonous hearts!
แล้วก็ open เลยเนาะ open เลย open นะพี่ open เลยนะ นะ
Protect and strike.
พี่จะลากเอา damage ลาก damage ลากมาลุกหนัก ลุกแรงไปทางโค้ง
Do they still mourn? Do they even remember?
ลูเซียนไหมลูเซียนเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวถ้ามันจะลงมันจะลงเป็นตัวไหนไอมังกรลากเหรอ ลากเหรอ อ๋อเหรออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าลูเซียนไหมลูเซียนไหมถ้านั้นลูเซียนไหม อย่างนี้
Our vengeance has burned long enough! Act now!
อ่ะลูเซียนนะ ลูเซียนดีกว่า
We can give you
มาลงตัวแชมป์ลงตัวแชมป์มาบึ้มบึ้ม โอ้มังกร
I'll find vengeance on my own.
นะ มือในฝ่ายมันเหมือนกันว่ะแต่ถ้าเรื่อง damage ตอนนี้พี่ได้เปรียบอยู่ ไอเชี่ยเธอนี่อยากลงเนี่ยเธอนี่อยากลงไอเนี่ยไอเคิร์สคิปเปอร์กับ เคิร์สคิปเปอร์กับโคนิเคิลออฟลูเนี่ยมันจะได้เคิร์ส มันจะได้ตัวเบิ่มมากเลยนะ
Submission or death for all who leave.
เอ้ยเวียโก้เห รอ เฮ้ยเวียโก้ ถ้าวีโก้อย่างนี้ ถ้าวีโก้อย่างนี้ต่อไงดีวะเดี๋ยวขอคิดแป๊บนึงพี่ขอคิดแป๊บ พี่คงไม่ลงไอ Radiant Guardian ตอนนี้แน่ๆอะ เออถ้าอย่างนี้ถ้าไม่ใช่หมูเราลงเป็นเซนน่าเลยไหมหรือจะแบบ ลง ลง Curse Keeper แล้วก็ไอ Chronicler เทอร์น่า อ่ะท่านเซนน่าก่อนไหมเซนน่าก่อนหรือว่าจะ
I've always got your back.
Don't worry about me.
เขาต้องรีบเขาต้องรีบแล้ว ถือว่าเป็นการบีบว่าถ้าเขา ต่อเลยไหมถ้าท่านต่อเลยไหม เออเคอเลยเคอเลยไปต่อเลยต่อเลย แล้วเดี๋ยว turn หน้าเราก็ open ไปเลย เราก็ open แบบบึ้มบึ้มไปเลย เรามีเซน่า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 เซน่าขึ้นก่อนเซ น่าขึ้นก่อนแล้วทีนี้ก็เป็น
Purity and peace.
อันนี้แล้วก็เป็น
Honor guide me.
นี่แล้วก็ เรียง
See how you like it.
อ่ะโอเคเราเสียเราน่าจะเสียโลเซียนแล้วจังหวะนี้ เราจะกิ้มทิ้งเลยไหมเพื่อไม่เพื่อให้เขาเพื่อไอ้นี่ เพื่อเอาให้คาริต้าตีหนักๆไปเลยถ้าเขาไม่บล็อกคาริต้าเออถ้าเขาไม่กิ้มให้เซนน่าตีหนักๆไปเลยดีไหมอย่างนั้นแต่ว่าไม่คุ้มแล้วว่ะ7 damage เหรอ
You cannot stop me!
สรุปจะฆ่าอะไรฆ่าไหมถ้าฆ่าก็ฆ่าเลย แต่ปัญหาคือจะฆ่าอะไรเพราะพี่ อ่ะถ้าสมมติอย่างนี้ถ้าสมมติอย่างนี้ ไม่ได้ลอก ถ้าฆ่าเซนน่าได้ wave ตีเพิ่ม แต่ เฮ้ย save เอ้ยไม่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 ถ้าฆ่าเซนน่าลูเซียนรอดคาคาริสตา level up ได้เออ ได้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  ได้ ไป ฆ่าเลย เชี่ยมาก เชี่ย เฮ้ย เออ ยังไง พับไซด์เหรอ พับไซด์ไปทำไมอ่ะนี่ ฮัลโหล ฮัลโหล ไป
I'll bring them peace.
ผิดลูเซียน รอบนี้กูตีกูได้ตีกูมีเซนล่า
The
กาบู ไป
You will serve.
โอ้ พี่ไม่ลงเฮ้ยในเดียวใช่ไหม อันนึงเราลงได้เราลงอะไรดีเราลงได้ตอนนี้มีเวลาพอเรา
See how my throne scour the world.
จะ save ลูเซียนแล้วก็ลง เซน่าไหม เอาทางที่ชัวร์สุดเอาทางที่ชัวร์สุดเอาทางที่ชัวร์สุด ถ้าทางที่ชัวร์สุดก็คือเซนน่าแล้วตามเซนน่าแล้วตามด้วยบาเรียใส่ลูเซียน เขาไม่น่ามีการ
Hello, love.
In the field, you call me Commander.
แล้วตอนนี้เราก็อย่างนี้เลยใช่ไหมอย่างนี้เลยนะรวบเลยนะ รวบ แล้วมันก็จะทุบเซนน่าอีกตัวนึง ไปแฮะนี่
You matter so little.
เฮ้ยเดี๋ยว
Obey your king.
แป๊บนึง มือกูกามู กามู ไม่บล็อกก็ตาย
You matter so little.
เป็นนะไอ้ให้ลูเซียนลูเซียนบาเรียให้ลูเซียน มันจะเลเวล ดีไหมขอดูก่อน ยังไม่ตียังไม่ตียังไม่ตีแต่ว่า
My heart.
แต่ว่าบอดเขาหายบอดหายหมด ไป เออ เขาโอ้โห บอดอย่างนำบอดอย่างนำเขามีอะไรที่ก่อนนะ อะไรรอบ ทำไมเขาฟาลูเซียนอ่ะ เอางั้นใช่ไหม นะ
You weren't always this way.
นี่ แดมบอย แดมบอย จังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ไง ใช่ส่วน เธออันนี้เดี๋ยวนะพี่ผ่านเลยนะผ่านเลยนะ ผ่านเลยผ่านเลยไม่มีอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าไม่ lethal ใช่ไม่ lethal มันยังไม่ lethal เออปล่อยยังปล่อยยังปล่อยปล่อยปล่อยได้อยู่เขาใส่เคลื่อนหายไปยังแล้วเขาหมดแล้ว โอ้ไม่ใช่เลย แล้ว รวบเลยนะรวบติดเลยนะ ไม่ช้า โอ้โหรวบที่ถูก โอ้ มือสวยเกิน